ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น episode ที่ สอง ของการสร้าง Downtime Monitoring Application นะครับ หรือว่าแอปที่เราจะเอาไว้ตรวจเช็คเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ตามที่เรากำหนดว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าจะเขียนโค้ดไปทีละบรรทัดเลยแล้วให้เพื่อนๆดูด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนใจคล้ายๆว่าจะมาทำไปก่อนนะครับ ทีละขั้นตอนแล้วก็ค่อยมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าณตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำไปได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะมาคล้ายๆ demo หรือ present ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตอนนี้แอปพลิเคชันเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ผมจะเป็นคนใช้งานเองครับ แอปพลิเคชันมีไว้ให้เอเจนซี่ผมคอยตรวจเช็คครับว่าแต่ละแอปพลิเคชันที่เราทำให้กับลูกค้าเนี่ย run อยู่ปกติหรือเปล่านะครับ หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรมันก็จะแจ้งเตือนทางเรามานะครับ เพื่อที่จะได้เข้าไปแก้ไขแบบเร่งด่วนครับผม จริงๆแอปพลิเคชันเนี้ยก็มีแค่สองหน้าครับ หน้านี้แล้วก็หน้าอีกหน้าหนึ่งที่ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะป้อนข้อมูลเกี่ยวกับ ไลน์ นะครับ รหัสผ่านของ ไลน์ มันจะได้มาแจ้งเตือนผมผ่าน ไลน์ ได้ครับ เพราะว่า ไลน์ มันเป็นช่องทางที่ผมเช็คอยู่ตลอดเวลานะครับ จะได้รู้ทันทีถ้าแอปไหนมีปัญหาครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นแค่ข้อมูลทดสอบนะครับ พอระบบเสถียรแล้วผมก็จะเอา ยู อาร์ แอล แอปจริงๆของลูกค้าทั้งหมดมาใส่นะครับ หลักๆหน้านี้ก็จะเอาไว้เพิ่มหรือแก้ไขหรือลบเว็บไซต์ต่างๆที่เรากำลังตรวจเช็คอยู่นะครับ อันนี้ก็สามารถกดสร้างใหม่ได้นะครับ อย่างเช่น testing เว็บไซต์ ยู อาร์ แอล ก็อาจจะป้อนเป็น ยู อาร์ แอล ทดลองไปนะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็คือเว็บไซต์นั้นนะมีคอนเทนต์อะไรที่เราจะตรวจหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าสมมติเว็บไซต์นั้นมีคำว่าโปรดล็อกอินหรืออะไรเงี้ยครับ จะได้เช็คได้ว่าพอเข้าเว็บนั้นไปแล้วมันเห็นหน้าที่เราต้องการหรือเปล่าครับ ถ้าพอเข้าเว็บนั้นไปแล้วแล้วมันเห็นหน้า error หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็เทียบเท่ากับว่าเว็บล่มใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือคอนเทนต์ที่เราอยากจะเห็นในเว็บไซต์นั้นเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามันใช้งานได้จริงครับ อันนี้ผมก็อาจจะเว้นว่างไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็กดสร้างมันก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะเขียนว่ายังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมตั้งไว้ให้ตรวจเช็คทุก สิบ นาทีครับผม นั่นแหละครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ถ้าผมอยากเปลี่ยน ยู อาร์ แอล แล้วเราก็สามารถลบได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้งานแล้ว นะครับ เว็บไซต์หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง framework ที่เราใช้ในการสร้างเว็บแอปพลิเคชันอันนี้ดีกว่าครับ framework ก็คือเครื่องมือที่นักพัฒนาจะใช้ในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะครับ คอนเซปต์ของเว็บแอปพลิเคชันมันมีมานานมากแล้วนะครับ หลายสิบปี ดังนั้น Developer ที่เขาพัฒนาหลาย ๆ อย่างที่มันเหมือนกันในแต่ละเว็บแอปอะครับ อย่างเช่นระบบล็อกอินหรือว่าระบบจัดการฐานข้อมูล เขาก็หยิบของเหล่านี้ครับที่เคยทำมาแล้วให้มาเป็น framework เพื่อที่นักพัฒนาคนต่อ ๆ ไปจะได้นำมาใช้นะครับ เพื่อจะได้ ทำเว็บแอปได้เร็วแล้วก็เสถียรยิ่งขึ้นนะครับ framework ที่ผมใช้ก็คือชื่อว่า Ruby on Rails นะครับ ภาษา programming ของ framework นี้ก็ชื่อว่า Ruby นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ framework นี้มาตลอดนะครับ เพิ่งมาใช้ได้ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีที่ผ่านมา แต่ว่าอันนั้นอาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมทำขึ้นมาเพื่อเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมเริ่มเขียนโค้ดจากภาษาไหน แล้วอยู่ดีๆผมมาจบที่ Ruby ได้ยังไงนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวโฟกัสเรื่องเว็บแอปพลิเคชันอันนี้ก่อนครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้ Ruby on Rails เนี่ยมีอยู่ สอง อย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือเว็บแอปพลิเคชันจริงๆนะครับมันไม่ซับซ้อนแล้วมันก็สามารถพัฒนาได้ค่อนข้างง่ายด้วย framework นี้นะครับ ถ้าให้พูดแบบดิบๆเลยเว็บแอปพลิเคชันหลักๆ ก็คือการยัดของลงไปในฐานข้อมูลใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงของเหล่านั้นออกมาแสดงบนเว็บเบราว์เซอร์หรือว่าบนหน้าจอนะครับ ก็คือเซฟข้อมูลลงในฐานข้อมูล แล้วก็ดึงข้อมูลเหล่านั้นออกมาแสดงบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่ง framework Ruby on Rails นะครับ มันทำมาเพื่อ ของแบบนี้โดยเฉพาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น ใน demo ที่ผมทำไปเมื่อกี้นะครับ การเพิ่มลบหรือแก้ไขเว็บไซต์เนี่ย logic เบื้องหลังของการ ทำแบบนั้นนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนเขียนเองเลยนะครับ ผมแค่รันคำสั่งแค่บรรทัดเดียว แล้วตัว framework มันก็จัดการให้ผมหมดเลยนะครับ ผมแค่มีหน้าที่ปรับแต่งเว็บไซต์ให้มันสวยงามให้แต่ละปุ่ม หรือว่าหน้ามันดูดีครับ แล้ว ถ้าเพื่อนๆต้องการสร้างอะไรที่ซับซ้อน อย่างเช่นเป็น เอ ไอ เฉพาะทางที่ต้องการการ train Data อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นก็อาจจะต้องไปใช้อีก framework หนึ่งแต่ว่าผม งานหลักของผมที่ทำก็คือการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันแบบทั่วไปนะครับ ซึ่ง framework นี้มันทำมาเพื่อเหตุการณ์นี้โดยเฉพาะนะครับ ผมก็เลยชอบแล้วก็เลือกที่จะใช้ framework นี้ครับ แล้วจริงๆภาษา Ruby ผมก็ว่าเป็นภาษาที่มันอ่านง่ายด้วยนะครับ อ่านเหมือนภาษาอังกฤษก็ทำให้เรียนรู้ได้ค่อนข้างง่ายครับ อย่างที่สองเลยก็คือ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัว framework เอง แต่ว่าจะเกี่ยวกับการทำงานของเอเจนซี่นะครับ ผมพยายามทำให้ ผมพยายามใช้แค่ framework เดียวในเอเจนซี่ของผมนะครับ หมายถึงว่างานที่ทำให้กับลูกค้าทุกคนจะใช้ framework เดียวกันหมดนะครับ เพราะว่าถ้าในอนาคตผมต้องการต่อเติมอะไรให้ลูกค้า ผมจะสามารถทำได้ง่ายแล้วก็เร็วนะครับ เพราะว่าผมจะชำนาญใน framework นี้นะครับ ถ้าสมมติแต่ละโปรเจกต์มันใช้คนละ framework กันหมดเลย ทุกครั้งที่ผมจะเข้าไปแก้หรือว่าต่อเติมฟีเจอร์เนี่ย ผมก็จะต้องเรียนรู้มันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันอาจจะลืมเพราะไม่ได้ใช้นาน แต่ถ้าสมมติผมทำทุกอย่างให้อยู่ใน framework เดียวกัน มันก็จะง่ายนะครับ สามารถต่อเติมฟีเจอร์ให้กับลูกค้าได้ค่อนข้างเร็วครับผม โอเคครับ อันนั้นก็เป็นเหตุผล สอง ข้อที่ผมเลือกใช้ framework นี้นะครับ จริงๆ มันอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าผมนึกได้แค่ สอง ข้อนะครับ ในตอนนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาพูดถึง core functionality หลักของแอปพลิเคชันนี้เลยดีกว่าครับ core functionality หลักของเว็บไซต์นี้ก็คือจะให้ไปไล่ตรวจเช็คเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าสมมติเจอเว็บไซต์ไหนที่มันใช้งานได้ปกติก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เก็บไว้เป็นประวัติเฉยๆ แต่ถ้าสมมติไปเจอเว็บไซต์ที่มันล่มก็ให้แจ้งเตือนผมมา เพราะว่าผมต้องการทราบนะครับ ผมจะได้รีบเข้าไปแก้งานให้กับลูกค้า ถ้ามองลึกลงไปกว่านั้นคือผมจะอยากรับการแจ้งเตือนแค่ต่อเมื่อเว็บไซต์มันเปลี่ยนสถานะครับ จากเว็บใช้งานได้กลายเป็นล่ม อันนี้ผมอยากรู้ถูกไหมครับ เพราะว่าผมจะได้รีบเข้าไปแก้งานให้กับลูกค้า แล้วผมก็อยากรู้ต่อเมื่อมันเปลี่ยนจากล่มเนี่ยกลับมาเป็นใช้งานได้ครับ เพราะว่าผมจะได้รายงานลูกค้าว่า อ๋อ ตอนนี้เว็บแอปพลิเคชันกลับมาใช้งานได้แล้วนะ อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าสมมติเว็บไซต์มันล่มอยู่แล้ว แล้วมันไปตรวจเช็คว่ายังล่มอยู่เหมือนเดิม อันเนี้ยผมอาจจะไม่จำเป็นต้องรับการแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการแจ้งเตือนแบบไร้สาเหตุ เพราะว่าผมก็ทราบอยู่แล้วว่าเว็บนี้มันล่มอยู่ แล้วก็กำลังแก้ไขอยู่ครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆ จริงๆ core functionality มันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมอาจจะมาพูดถึงระบบล็อกอินหรือว่าการ deploy to production นะครับ deploy to production แค่หมายถึงว่าเอาโค้ดที่เราเขียนบนคอมเราเนี่ยไปใส่ไว้ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ จะได้ให้คนทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานแอปพลิเคชันของเราได้ครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เป็น developer ก็ลองเอาคำนี้ deploy to production ไปใช้กับเพื่อนที่เป็น developer ก็ได้ครับ เขาก็อาจจะคิดว่าเออไอ้นี่มันก็รู้เรื่องซอฟต์แวร์ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูวิดีโอนี้จนจบนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรหรืออยากถามอะไรผมก็สามารถพิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมยินดีคุยแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนๆครับ ขอบคุณจริงๆครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ